สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะอยู่กันในเรื่องของการบวกอยู่นะคะ โดยวันนี้จะเป็นการบวก ที่มีทดนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างคือ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บวก สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า นะคะ วิธีทำ นักเรียนนำ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง นะคะ ตั้งบวกด้วย สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า นะคะ การบวกนะคะ นักเรียนจะต้องตั้งหลักแต่ละหลักให้ตรงกัน และขั้นที่หนึ่งให้นักเรียน เริ่มบวกตั้งแต่หลักหน่วยไปเรื่อยๆนะคะ ในหลักหน่วยของเราคือเลขสองและ เลขเก้า สองบวกเก้าเท่ากับ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนใส่เลขหนึ่ง ลงบน ข้างล่างนะคะ แล้ว นำเลขหนึ่งอีกตัวไปทดไว้ด้านบน ของหลักถัดไป ต่อไปเรามาบวกในหลักสิบนะคะ หลักสิบของเราก็คือ หก กับ ห้า หก บวก ห้า เท่ากับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็น สิบสอง เพราะฉะนั้น ให้นักเรียนใส่เลขสองนะคะ ตรงคำตอบ แล้วนำเลขหนึ่ง ขึ้นไปทดในหลักถัดไป ต่อไปเรามาบวกในหลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเราคือ เจ็ด บวก เจ็ด เจ็ด บวก เจ็ด เท่ากับ สิบสี่ สิบสี่ บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็น สิบห้า นะคะ ใส่เลขห้า แล้วนำหนึ่งขึ้นไปทดด้านบน ต่อไป นะคะ ในหลักพัน เลขสี่กับหก สี่บวกหกเท่ากับสิบ บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด อ่า ใส่เลขหนึ่ง แล้วนำหนึ่งนะคะ ไปทด ด้านบนในหลักถัดไปเหมือนเดิม ต่อไปนะคะในหลักหมื่นของเราคือเลขห้าและเลขสอง ห้าบวกสองเท่ากับ เจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งนะคะ ก็คือแปด อ่า ไม่มีตัวทดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถตอบได้เลยว่า ห้าพัน ห้าหมื่น สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บวก สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ได้เท่ากับ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ หกสิบห้า และ หกสิบแปด นะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูสวัสดีค่ะ